สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนักตกปลาทุกคนครับผม ครับผมวันนี้ผมจะมาผูกเบ็ด ตกปลากุเลาครับ หรือเห็ดโคนก็ได้ครับกุเลาก็ได้หรือว่าอีตอดก็ได้ครับ รู้สึกว่าคลิปนี้ผมเคยเฮ็ดไปครั้งหนึ่งแล้วครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเฮ็ดแบบเบ็ดรู้ครับ นี่ครับเบ็ดผมใส่เบอร์7นะครับพี่น้อง เบ็ดแดงการยาวเบอร์7แล้วก็สลิง10 ปอนด์ครับ10 ปอนด์นี่ผมใช้สลิงอ่อนครับสลิงนิ่ม แต่ว่าผมใช้10 กรัมครับหรือ7 กรัมก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าผมชอบหนักๆครับ ยามย้อนไปมันจะเข่าเป่าดีครับเราเงียจะถึงพื้นเร็ว ถ้าตะกั่วน้อยๆ ถึงพื้นชาเราพวกปลาเข็มมันจะมากินเหยื่อก่อนครับจะมาโฉบเหยื่อก่อน ผมหมักหนักๆเลยครับย้อนไปเปื้อหอดดินเลย ปลาเข็มมันจังตามเหยื่อประทันครับพี่น้อง โอเคตอนนี้ผมผูกไว้2 อันแล้วพี่น้องเนี่ย ผูกไว้2 อันแล้วเดี๋ยวผมจะมาผูก ให้พี่น้องในเบื้องครับ อันดับแรกเขาตัดสลิงครับพี่น้อง ผมใช้สลิงนิ่มนะครับมันจะเส้นนิ่มๆน้อยๆแต่บางยี่ห้อจะแข็งครับ เอานี้เขาออกก่อน อันนี้เขาตัดมาเส้นยาวครับเขาอีกพับเครื่อง มาตัดอีกเครื่องนึงอยู่นี่ครับ เอาความยาวประมาณ10 เซนก็ได้ครับหรือ12 13ก็ได้แล้วแต่ครับเพราะว่าเขาเพื่อเพราะเขาตัดสามารถตัดออกอีกได้ นี่ผมตัดซ้ำนี้ เส้นประมาณซ้ำนี้เลยพี่น้อง เห็นมันเนาะครับ วันนี้เขาก็หยิบ เอาเบ็ดมาครับ แง่เข้าตูมันครับพี่น้อง แง่เข้าตูมันเด้อครับ แง่เข้าหูมันจะมีหูอยู่ครับ อันนี้แบบเป็ดหูครับมาน้อยนึงก็พอประมาณนี้ก็พอครับ แล้วเขาก็พับ นี่บีบไว้ครับ บีบไว้เขาก็หมุนเลยครับ หมุนจัก5 รอบหรือ4 รอบก็ได้ครับ โอเคได้ปุ๊บเขาก็กลับขางมาครับ เพื่อให้หูข้างหลังมันมาอยู่นี่ครับน้องเนี่ย ปึ๊บเนี่ย แล้วเขาก็เอาส่วนหนึ่งเนี่ยแง่เข้าไปครับน้อง มันก็ไปได้หูคือเก่านี่แหละ นี่ อันนี้อาจจะหูหน่อย อาจจะแง่ยากจังหน่อยพี่น้อง มันหน่อยตัวนี้ไหม ต้องตัด ปลายมันออกก่อน โอเค หูน้อยครับตูดโอ้เขาแล้วครับเนี่ย นี่เด้อพี่น้องเข้ามาแล้วเด้อวันนี้เขาก็ดึงครับ ดึงปื๊ดนี่ แบบนี้แหละครับพี่น้อง นี่ ลักษณะนี้เขาก็ดึงให้มันแน่นครับ ดึงให้แน่นเลยครับ นี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว กล้องโฟกัสมาเนาะครับ แต่กันเขาดึงแห้งหรือว่าอันนี้มันอาจจะบิดเนี่ย สลิงอาจจะบิดครับ โอเคจำนี่บ่ต้องตัดครับยังสั่นอยู่ เนี่ยตัวที่สองครับ นี่คือเก่าครับ เอาคำบิดเอา มองแหลมมาไว้ฟังนี่ก็ได้ครับจับมันสิก็ได้ปึ๊บ มันสิ มันก็แง่ ตูดมันครับ ชึบบีบไว้ครับ มันก็หมุน2 3 4 5เอา5รอบก็ได้ครับ หมุนกลับมาคืนครับนี่ เอาเงียงไว้ฝั่งนี้ป่ะเนี่ย นี่ฝั่งนี้เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนี้ มันเอากลับมาไว้ฝั่งนี้ เขาก็เอาเข่าหูนี่คือเก่าครับ ชึบเข่าแล้วเด้อเนี่ย เขาก็ดึงครับป่ะเนี่ย ชึบ นี่ครับ ได้แล้วครับผม ตัวที่สอง อันนี้ถ้ามันยาวเขาก็ตัดออก เอาคีมตัดออกจักหน่อย ไปตกกับเรามันจังมั่นใจครับเขาใช้เอ็นเนี่ย ยังมาใช้เอ็นเนี่ยมันอันขาดเร็วครับ เพราะปากของเราเขาคมครับ มันจะคมมากเลยปากของเราฟันมันคม โอเคบัดนี้เขาจะมาประกอบครับ อันนี้ผมจะใช้สายเมนมัน เอา25 ปอนด์ก็พอพี่น้อง ถ้า10 ปอนด์มันจะหน่อยโพดผมเอา25 ปอนด์ครับ ตัดจาก50 เซนก็ได้ครับเพราะเพื่อไว้ตัดจาก50 เซนเลยครับ เพื่อไว้เขาสามารถ ตัดออกได้คือเก่า50 เซนเด้อนี่ผมตัด50 เซน มันก็ลูดจับส่วนนี้มาครับ ลูดครับอันนี้ลูดมาประมาณนี้กะเอาครับเอาไว้ใส่ตะกั่วน้ำ มาประมาณ10 เซนก็ได้ครับ ชึบแล้วก็มาจับนี่ปุ๊บ ขมวดครับใส่นิ้วขมวดคือเก่าแล้วครับ คือตกปลาเห็ดโคนแหละครับคือกันแหละครับแต่ว่าอันนี้ผมใส่สลิง ตกกับเรามันจะมั่นใจได้พี่น้องมันจะบ่ขาด ขมวนสองอันเลยครับเนี่ยเราก็เอาอีกส่วนนี่ส่วนตั้งนี่มาสอดเขาครับ มาสอดเขาในหูนี่แต่ที่ว่าเขาอันม้วนไว้ครับสอดเขาหูเสร็จ เชิบ เขาก็มาดึงครับ ดึงให้มันมัดกันครับ ชึบนี่ มัดกันแล้วเด้อพี่น้องนี่ นี่ มัดกันแล้วครับ วันนี้เขาก็รูดเส้นหนึ่ง รูดวนบนล่างครับรูดให้มันเหลือวงน้อยๆครับ รูดให้เหลือวงน้อยๆนี่ครับวงน้อยๆเสร็จแล้ว เขาก็จะเอา ตัวเบ็ดใส่ครับ เดี๋ยวผมเอาเนี่ยออกก่อนมันเกี้ยงครับโอเค วันนี้เขาเอา สายที่เขามัดเบ็ดไว้เนี่ยมาใส่ในหูคือเก่านั่นแหละครับ ใส่เข้าไปจักน้อยนึง เหลือส่วนไว้ถ้าดึงนี่ บีบไว้ด้วยครับพี่น้อง อันนี้เขาสอดใส่หูแล้วบีบไว้ แล้วเขาก็ดึงครับดึงให้มันแน่นนี่ เห็นมัดยุงสิมัดสลิงยุงสิปึ๊บ เขาก็จะกลับข้าง ครับมาจับหม่องปมเนี่ย ปมที่เขาดึงเมื่อกี้แหละกบปมนี่แหละครับ จับปมไว้ให้อันนี้สลิงมันอยู่ข้างล่างเด้อให้เอ็นมันอยู่ข้างเทิง เขากำไว้บีบไว้ครับมองนี่บีบไว้เลยครับ แล้วเขาก็หมุน จับหมุน จัก4 รอบ 3 รอบก็ได้ครับ ถ้าเป็นสลิงจะหมุนหลายรอบก็ได้นี่ครับประมาณนี้ครับก็จับปลายนี่แล้วมาแย่ใส่หูที่เขากำไว้นี่ครับ นี่ หูที่เขากำไว้ ชึบ แล้วก็ ดึงเส้นนี้ตึกให้มันตึง วันนี้เขาก็จะมาดึงตัวนี้ครับดึงสลิงครับนี่ สลิงเงียนเนี่ยเขาก็ดึงสลิง เห็นชัดรู้กล้องก็ได้ ดึงสลิงนะครับดึงปุ๊บให้มันแน่นนี่ ถ้าเขาย่านมันโมเด่นพอพี่น้องก็ใส่ครับใส่ขอบใหม่ก็ได้ครับเกาะขอบใหม่จังซี่ เอาเบ็ดเกาะขอบใหม่เขาก็ดึงเส้นนี้ครับดึงเส้นตรงนี่ครับมันก็จะแน่นครับ ชึบน่ะแน่นละบัดนี้มันก็รูดมาหากันนะครับ แน่นบ่มีรูดครับ เสร็จแล้วเขาก็จะตัดลวดไอ้สลิงออกครับปลายนี่มันโผล่อยู่นี่ครับตัดออกมาให้มันอย่าตัดจำนะครับห้ามมันรูดได้เขาเพื่อไว้น้ำครับ ตัดหนีบออกครับ นี่มันจะได้ทรงแบบนี้ครับพี่น้องนี่ อยู่ทรงแบบนี้แหละครับประมาณนี้ โอเค วงที่สองครับ กะเอาครับวงที่สองกะว่าให้เบ็ดฟังนี่กับฟังนี่มันชนกันพอดีครับ ประมาณนี้ครับ ม้วนคือเก่าครับ ม้วนใส่นิ้วสองรอบ ชึบแล้วกำไว้ครับ กำแล้วก็ลูดออกจากนิ้ว ลูดออกครับ เพิบ นี่เป็นห่วงสิเด้อครับพี่น้องนี่ นี่จับไว้จังซี่ ปึ๊บ เขาก็แง่ครับเอาส่วนนี้มาแง่ของเขาเลยครับ แง่เขา ในหูที่เขากำไว้ ชึบ ลูดปุ๊บให้มันแน่นครับ ดึงส่วนนี้ปึ๊บแล้วก็มาดึงส่วนนี้ ปึ๊บนั่น มันก็จะเป็นห่วงหน่อยเนาะนั่นเห็นปะ ปึ๊บนั่น ห่วงหน่อยเขาก็เอาตัวเบ็ดมาใส่คือเก่าแล้วครับ นี่ เบ็ดตัวนี้มาใส่คือเก่า ใส่ในหู ชึบประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วเขาก็ดึงเอ็นสองข้างนี่ให้มันแน่น ให้มันรัดสลิงไว้ครับนี่ ให้มันรัดสลิงไว้ปึ๊บ เขาก็กลับข้างคือเก่าครับกลับข้างให้สลิงมันอยู่ข้างล่างคือเก่าตามถนัดนะครับบางคนถนัดขวาถนัดซ้ายเนาะ แล้วก็ กำไว้ครับกำปมไว้ กำปมไว้จังสิให้มันห่างๆอยู่จังสิเขาก็หมุนครับ 1 2 3ได้3รอบแล้วครับสลิงมัน หมุนได้มาหลายรอบครับเอาก็แง่เข้าหูคือเก่าแล้วครับ เข้าหูที่เขากำไว้ ชึบนี่ ปึ๊บ แล้วเขาก็ดึงสลิง ดึงสลิงครับดึงค่อยๆดึงครับ ดึงให้มันแน่นปึ๊บเขาก็ไปเกาะใหม่คือเก่าแล้วครับเกาะให้มันแน่น แน่นแล้วครับบัดนี้ เมื่อกี้ไปใส่ไม้มาให้มันแน่นครับ ชึบมันก็จะเหลือสลิงอยู่นี่พอโผล่อยู่นี่เขาก็ตัดออกครับนี่ แน่นรับรองแน่นครับบ่มีหลุดดอก ก็ตัดออกว่าต้องจำมากคือเก่านี่เอาไว้จังน้อย นี่ได้แล้วครับ มันจะรู้ลักษณะนี้ได้อพี่น้องนี่ นี่ นี่ครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสปานใด บัดนี้เราจะมาใส่ห่วงครับ ใส่ลูกหมุนล่ะครับ ให้มันอยู่ลักษณะเด้อพี่น้องนี่นี่ ให้เบ็ดมันอยู่ลักษณะนี้ครับ คือว่าให้มัน ชี้ไปข้างเทิงครับให้มัน นี่ให้อยู่ลักษณะเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ประมาณนี้แหละครับ เชิบนี่ส่วนมันนี่เราจะมามัด ลูกหมุน ลูกหมุนผมใส่แล้วแต่ชอบครับตัวใหญ่ตัวน้อย แง่เข้าไปครับหนึ่งรอบแยกไปในรูนะครับ แยกไปแล้วเด้อแล้วเขาก็บีบไว้ครับ บีบไว้ ถึงมาจักน้อยปุ๊บบีบไว้ถึงมาหน่อยนี่บีบไว้เลยเด้อเขาก็แง่เข้าอีกรอบนึงครับ แง่เข้าหูอีกรอบนึง ชึบปุ๊บเขาก็บีบไว้แล้วเขาดึงส่วนนี้ ชึบ ให้มันเหลือบ่วงให้มันเหลือห่วงอยู่สิหนึ่งห่วงเขาแง่สองรอบเด้อ วันนี้เขาก็มาหมุนครับวันนี้หมุนจักหาหนึ่ง สอง สาม สี่เอาสี่พอ เขาก็มาแง่เข้าหูนี่ครับนี่หูที่เขาเฮ็ดบ่วงไว้นี่ สองบ่วงเด้อ นี่ครับ มันก็จะมาโผล่หน่อยนึงปุ๊บเขาก็ดึงออกดึงมาครับนี่ ชึบ แต่มีครีมก็ใช้ครีมดึงซอยครับ พอมีครีมก็ฟันเขาเนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่ ดึงให้มันแน่นเลยครับฟืดนาน แน่นแล้วครับเนี่ย นี่ เอ็นอันนี้เอ็นดีครับเอ็นผมที่ซื้อมาเอ็นยี่ห้ออย่างพวก25 ปอนด์เหนียวเหนียว มันก็ตัดออก เขาตัดออกแล้วเขาตัดออกแล้วก็ติดล้นครับเนี่ย ผมเอาไว้ให้มันเป็นปมครับไฟแช็กล้นจังน้อยให้มันเป็นปมครับการมันรูด ทางเทียมมันรูดครับเนี่ย เป็นปมไปเขาก็บีบไปจังน้อยเห็นแน่น โอเค ผูก2ตัวเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะวางให้เบิ่ง พอกล้องมันก็จับได้หมดเนาะ มันจะอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง ชึบ นี่ นี่นะครับดูลักษณะนี้นะครับ นี่มันจะอยู่แบบนี้เลยตกปลาทะเล อันนี้เป็นลูกหมุนครับแต่ว่าฝั่งซ้ายมือนี่ผมจะใส่ตะกัว โอเคมาเบิ่งตะกัวต่อไปครับ ใส่ตะกัวครับ7 กรัม แง่ไปในหูครับเอาหัวแหลมขึ้นนะครับพี่น้อง เอาหัวแหลมขึ้น เห็นมันอยู่ใน น้ำดินเด้อนี่ แต่ว่าทั้งนี้อยู่ในดินบ่ได้เด้อครับมันจะซักดินลงลึกครับ เดี๋ยวเขามันวัดมามันจะหนักครับเราต้องเอาทางนี้เอาไว้น้ำดินครับเป็นหนาดินครับ เอาหัวแหลมขึ้นถึงครับ แง่กันไปครับ เปิดเลี้ยวตะเฮาด้วยมองนี่ว่าจะเอายาวปานใด นี่ ผมแง่มาหอดเบ็ดเลยนี่มาหอดหมองผูกเบ็ดผูกสลิงนี่ ครับ ประมาณจัก10 เซน5 เซนก็ได้ครับ มัน5 เซนก็ได้เขาก็จะเอาลูกตะนี่ครับลูกปัดครับ ลูกปัด แง่ไปในของลูกปัดครับ ครับ นี่ แง่ไปเลยเด้อ ลูกปัดห้องแง่อีกรอบนึงครับผมแง่2 รอบคือยังตะขอแล้วครับ2 รอบ รอบที่2ชึบเหลือไว้น้อยนึงเนี่ยกำไว้ เห็นเป็นหูอยู่นี่เป็นบ่วงอยู่นี่เนี่ย เอาไว้แต่แง่อีกรอบนึงนะ ไว้แต่ผูก วันนี้เขาก็จะมาหมุนครับหมุนคือเก่าแล้วครับ ก็ยังตะขอละ หมุนหมุน หมุนไปเรื่อยๆจาก3-4 รอบ5 รอบอ่ะเสร็จแล้วเขาก็มาแง่ใส่หูนี่ครับที่เขากำไว้เนี่ย ที่เขาเห็ดบ่วงไว้อยู่เนี่ย แง่เข้าไปครับสองบ่วงเลยเด้อ แง่เข้าไปทะลุปุ๊บ เขาก็ดึงส่วนนี้ขึ้นมา ชึบเนี่ย นี่ ก็ลูดครับ ลูดให้มันแน่นครับ ให้มันแน่นตั้งไหนก็แน่นให้มันแน่นที่สุดนะเอาฟันกัดก็ได้ ตอนนี้ก็แน่นแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ ปุ๊บแน่นแล้วเด้อเนี่ย ชึบเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละครับ เขาก็จะตัดออกเนาะ ตัดปมออก ตัดเอ็นนี่ออกเป็นปม ตัดออกปุ๊บเขาก็เอาไฟเล็ดล้วนครับ ไฟล้วนมันเป็นปมไว้ แต่มันหลุดชึบนี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนี่ย นี่ตะกัวตัวนี้ก็จะเลียนได้ชึบ ชึบตะกัวเลียนหลัง โอเคนี่ได้แล้วครับผม เสร็จแล้วครับพี่น้อง ผมเฮ็ดไปสามตัวครับ นี่นะครับ มันจะชี้ขึ้นมาเทิงจังซี่แหละครับ ทุกตัวครับจะชี้มาเทิงเลย นี่ครับ ทั้งสามตัวเลยครับ คันชี้ลงไปข้างล่างก็ ยามมันกินเบ็ด มันชอบไปแนบกับอันเส้นเอ็นนี่ครับ นี่มันชอบแนบอยู่จังซี่ มันจะเกาะกันแหละครับ ก็เลยผูกให้มันชี้ขึ้นจังซี่ มันชี้โดขึ้น โอเคครับ บัดนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บครับ การเก็บเฉพาะสูตรผมเด้อพี่น้องเด้อ คือมัดเบ็ดกับสูตรผมเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหน้าๆ บางท่านก็อาจจะเก่งกว่าผมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมเฮ็ดสูตรผมครับ ก็บอกวิธีให้มือใหม่พี่น้อง สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มือใหม่ผู้ที่ว่าท่านได้เคยมัดนะ มาเบิ่งวิธีการเก็บของผมครับ เก็บเบ็ด เพราะว่าผมต้องผูกไปเผื่อครับ ต้องผูกหลายตัวครับ บ่ต้องไปเสียเวลานั่งผูกอยู่บ่อครับ การตกปลาผมเตรียมหมดครับ ผูกเบ็ดไปให้เรียบร้อย กุ้งหั่นไปเรียบร้อยครับ ไปฮอดบ่อคือใส่ได้เลยครับ ผมมีโฟมนะพี่น้องเด้อ ผมตัดโฟมครับนี่ ตัดโฟมซ้ำนี่แหละครับ ประมาณจัก 3 นิ้ว ความยาวก็ 3 นิ้วแหละครับ ก็ผ่าครับ ผ่าให้เป็นร่อง เอาข้อเอาเอ็นได้ ใส่ให้เอ็นมันเข้าได้นะ คือผ่าจังซี่ มานี่ผมจะมาเก็บครับ เก็บ นี่ครับ หม่องผมผ่าไว้ ผมก็เอาเอ็นเข้าไปครับ ดึงเข้ามานี่ครับ นี่ เห็นอยู่สิ แล้วก็หมุนอ้อมไปจังซี่ครับ หมุนนี่แหละ แล้วก็เอาเบ็ดเกาะโฟมครับ เกาะโฟมไว้ปุ๊บ ก็หมุนไปอีก มันมีสองตัวเนาะ เราก็หมุนไปอีกให้มันสุด นี่นะครับ ตัวที่สองมาฮอดพี้ เราก็เกาะไว้จังซี่ เกาะไว้เลยครับ นี่ อยู่จังซี่แหละครับ ลักษณะนี้ คือวิธีการเก็บของผม นี่ครับ วันนี้เราก็จะเอายางรัดไว้นำครับ แต่มันหลุดครับ รัดใส่ตะกั่วนำก็ได้ ลูกปัดนี่ก็ได้ นี่ โอเค เรียบร้อย นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ วิธีผูกเบ็ดตกปลา กะกุเลา กุเลาก็ได้ เห็ดโคนก็ได้ครับพี่น้อง อีตอดก็ดีครับ อีตอดมันตัวใหญ่ครับพี่น้อง แข้วมันก็คมกันเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องผูกสลิง ถ้ามันตัวใหญ่ต้องผูกสลิงครับ ถ้าเอ็นก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่โดนก็ขาด แต่ว่ากุเลาเทื่อเดียวเรียบร้อยครับ ถ้าเอ็น 25 ปอนด์ยังขาดเลย 25 ปอนด์ก็บ่เหลือครับ คือว่าสลิงเนี่ยแน่นอนที่สุดนะพี่น้อง สายลีดสายหยังอาจจะดีอยู่ แต่ว่าผมว่าสู้สลิงบ่ได้ครับ สลิงนี่ดีกว่า เฮาก็ผูกไปเผื่อครับ เพราะถ้าปลากินดุ มันอาจจะหงิกจะงอได้พี่น้อง เฮาก็ผูกไปเผื่อจักสองชุดสามชุด โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำการผูกเบ็ด ตกเห็ดโคนก็ได้ ตกปลากุเลาก็ได้ ด้วยสลิงครับพี่น้อง ขอให้เป็นเบ็ดรูเนาะ เบ็ดรูมันจะผูกง่ายครับ ขอฝากด้วยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายน้อยอิสานฟิชชิ่งไว้ด้วยครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ